สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้งวดที่แล้วเป็นงวดแรกที่ยายไพเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเข้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวนี้เนาะจ้ะเด่นแปดเนาะจ้ะฟาดแปดงวดนี้เพิ่นฟาดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกและเจ็ดเก้าพี่น้องจ้าลองเบิ่งยายไพเห็นเขาเจ้าเข้ามาหลายงวดแล้วก็เลยลองเอามาให้เอ่อเอ่อเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเพื่อมักนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะงวดที่แล้วเข้างวดที่แล้วเป็นงวดแรกเห็นเขาเจ้าถามหาว่าเจ้านี่เข้าเด้อว่าซั่นยายไพไปเห็นก็เอาเลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะน้าอ้วนบอกว่ามื้อนี้ เด่นอยู่ที่น้าอ้วนแล้วเด่นหนึ่งก็เอ่อหนึ่งศูนย์ก็สองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเก้าเป็นตัวรองเก้าหนึ่งศูนย์และเก้าสองศูนย์อันนี้คือแนวทางตำลาวน้าอ้วนเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทางน้าอ้วนก็จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะอาจารย์บอบ่อแก้วว่ามื้อนี้ฟาดสองว่าซั่นพี่น้องเน้นๆคือสองเก้าอ่าแปดสองแปดสามสองเจ็ดห้าสองห้าเก้าว่าซั่นพี่น้องอ่ะคันมากะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อ แนวทางของแอดซูเปอร์แมนเด้อพี่น้องสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเด้อจ้าพี่น้องจ้าแอดซูเปอร์แมนเราให้มาเราบอกว่าบนสองสาม สองสี่สามสามสามสี่ศูนย์สามข้างล่างเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกและศูนย์เจ็ดสามโตแคปหน้าจอเลยพี่น้องอันนี้คือแนวทางของอาจารย์อ่าซูเปอร์แมนเนาะค่ะพี่น้องอ่ะหันไผมักแนวทางของเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเด็กเซียนเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางเด็กเด็กเซียนแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ เออเด็กเซียนเราให้มาเราบอกว่ามื้อนี้เด่นศูนย์กับหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งศูนย์เนาะค่ะของเด็กเซียนเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งศูนย์อ่าพี่น้องจ๋าสามตัวแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะจะเก้าหนึ่งศูนย์สองแปดเก้าแปดศูนย์เก้าและสองหนึ่งเก้าเนาะจ้ะ แคปหน้าจอชุดเต็มเลยเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของเด็กเซียนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาสินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจารย์กรกาสินให้มามื้อนี้ฟันสามเนาะจ้ะ สามหนึ่ง อ่า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า และสามหก สองสามห้า อันนี้คือแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง อ่า สำหรับผู้ใดมักกะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง อ่า ทิศทาตะโกเนาะพี่น้องเนาะ ทิศทาตะโกให้มาว่าสั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งก็หาเนาะจ้ะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ และห้าแปด อันนี้คือแนวทางทิศทาตะโก ผู้ใดมักกะจังจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อ่า ของอาจารย์สายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะพี่น้อง สายวิทยากรตำรวจเพิ่นบอกว่าเด่นแปดและสอง อันนี้เป็นแนวทางล่างเพิ่นได้อพี่น้อง เน้นๆคือสองแปดกับสามแปดเนาะจ้ะ แนวทางสองตัวล่างสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เอ่อ สายวิทยากรตำรวจคือกัน แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าห้ากับหนึ่งว่าซั่น เน้นๆก็คือห้าหนึ่งกับหกหนึ่งว่าซั่น เอาคันมักกะจังจวดนะเพิ่นเนาะค่ะ สายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักเจ้าใดจังจวดจาดเนาะจ้ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ ของยออินเตอร์เนาะจ้ะ ยออินเตอร์แล้วบอกว่ามื้อนี้ฟันหาร่องสี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สี่สอง สี่สาม สี่แปด ถ้าเป็นเบิ้ลกับสี่สี่เนาะค่ะเนาะ เอ่อ เอาสามตัวเน้นๆเลย สี่สี่สาม สองตัวอยู่ที่ห้าสี่และสี่สาม ข้างล่างห้าสี่ ข้างบนสี่สามเนาะพี่น้อง จากแนวทางของยออินเตอร์เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักยออินเตอร์จวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะ แอดหมีมื้อนี้ฟันเจ็ด พี่น้องคะมื้อนี้คนฟันเจ็ดมาหลาย แม้กระทั่งของแอดรัชนกก็ฟันเจ็ดมามื้อนี้เนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเน้นๆก็คือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ค่ะ จากแนวทางของ เอ่อ แอดหมีเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแนวทางแอดหมีแคปหน้าจอเลยจ้ะ จวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าอั่นของพ่อเจริญศิลป์ว่าซั่นพี่น้องยายไพก็บ่เคยเห็นดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่นถามมาก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเข้าแปดเจ็ดเนาะจ้ะแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าอ่าหน่วยบนอยู่ที่แปดกับเก้าว่าซั่นสองตัวบนล่างเด่นศูนย์แปดกับหนึ่งแปดสามแปดเนาะจ้ะเน้นล่างอยู่ที่ศูนย์เก้า สองเก้าและสี่เก้าพ่อสินเจริญว่าซั่นพี่น้องจ้าคันมักนำเพิ่นก็จังจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ามื้อนี้ลงให้เร็วอีกเด้อพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะสามตัวอยู่ที่หนึ่งสี่สอง หนึ่งสองแปด อ่าสี่สองแปด หนึ่งสี่แปด สองตัวหนึ่งสอง สองแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด แปดหนึ่งจากแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางอาจารย์เชษฐ์ก็จังจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีแม่สุรียายไพบ่ลืมค่ะพี่น้องคะแม่สุรีบอกว่ามื้อนี้ฟันหาว่าซั่นพี่น้องฟันหาแล้วบอกว่าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามอ่าเจ็ดเก้า ห้าสี่ว่าซั่นพี่น้องจ้าในใจแม่ก็คือหาสี่ตัวเดียวเน้นๆแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าระวังเบิ้ลหาหาในเด้อว่าซั่นค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอันอยากเห็นคนถึกเลขว่าซั่นพี่น้องอยากเห็นคนถึกเลขเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าอ่ารูดศูนย์งวดนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้าศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดและศูนย์เก้าว่าซั่นจากแนวทางของอ่าอยากเห็นคนถึกเลขเนาะพี่น้องเนาะคันมักกะจวดจาดฟาดดุลนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นบอกว่าลาวดวงเดือนเนาะค่ะเนาะลาวดวงเดือนให้มางวดนี้ฟันสองว่าซั่นค่ะพี่น้องฟันสองมีสองห้า สองหกและสองเจ็ดเน้นๆก็คือสองเก้า สี่สองเก้าว่าซั่นพี่น้องจากแนวทางของอันลาวดวงเดือนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์มงคลชัยเนาะจ้ะอาจารย์มงคลชัยเราบอกว่ามื้อนี้รูดศูนย์กับเก้าเนาะจ้ะเน้นเก้าเน้นเก้าเนาะพี่น้องเนาะเน้นเก้าเพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้าอ่าศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้าเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นเน้นเก้าเนาะพี่น้องเนาะของอาจารย์มงคลชัยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนน์เนาะจ้าวัดใจลาวว่าซั่นพี่น้องค่ะแล้วบอกว่าแปดเก้าหก สองตัวอยู่ที่เก้าหก แปดหกและแปดเก้าฟาดหกอัดหกลูดหกว่าซั่นพี่น้องอ่าว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะผู้ใดอยากเลี้ยงกาแฟอย่าไปสีเลี้ยงได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าจังสิหมานตำลาวเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องแอดรัชนกเราบอกว่ามื้อนี้รูดเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะอ่ารูดเจ็ดข้างล่าง ฟันหนึ่งเก้าตัวเดียวพี่น้องจ้าหนึ่งเก้าตัวเดียวเนาะจ้ะสองตัวบนอยู่ที่หกเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ดและสามเจ็ด สามตัวแคปหน้าจอแต่ว่าเพิ่นบอกว่า ข้างล่างเพิ่นฟันหนึ่งเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องจากแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะมักจังจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไตฟ้าว่าซั่นพี่น้องตำลาวมื้อนี้แอดไตฟ้าแล้วบอกว่าเจ็ดหก หกสี่ เก้าหก สี่เก้าและสองเก้าพี่น้องมักตัวใดจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะพี่น้องเนาะลุงนินแล้วบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง ลุงนินให้มาเนาะจ้ะลุงนินบอกว่ามื้อนี้เด่นเจ็ดกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะเด่นเจ็ดและเก้ามาเบิ่งสามตัวลุงนินเนาะพี่น้องเนาะ สองเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งสาม สองตัวอยู่ที่หนึ่งสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า สองเก้า เจ็ดเก้าถ้าเป็นเบิ่นกะเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าว่าซั่นพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะคันมักกะจวดจาดเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของอัน ลุงนินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้ะเพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นเข้าบ่พี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้สองก็จริงแต่ว่าบ่ฮอดสองสามเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าอ่าแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดและหนึ่งเจ็ด มักจังจวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะเนาะแอดอาร์ตให้มาแอดอาร์ตว่าจังไดค่ะพี่น้องแอดอาร์ตเราบอกว่ามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเราให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า เลขตารางเพิ่นอยู่ที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะจ้ะเพิ่นเน้นหนึ่งเก้า หนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดและหนึ่งหกเนาะพี่น้องว่าไปตามสูตรค่ะคันมักกะจังจวดเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาจังจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นแนวทางของผู้ใดว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอ่าลูกชิ้นปิ้งว่าซั่นพี่น้องจ้าเด่นอยู่ที่รูดเจ็ดฟันเจ็ดฟันเจ็ดสองพี่น้องจ้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมากะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมักอาจารย์ท่านใดจังจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เอ่อ เป็นแนวทางของอั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะเพิ่นเขียนว่าลาวพัฒนาซื่อๆเนาะพี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะ เอ่อ เพิ่นให้จับคู่เนาะจ้ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก และสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มากะจังจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางจับปูนาว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ จับปูนาให้มาแล้วว่าแนวนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ แล้วบอกว่า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด และห้าเก้าว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกะจังจวดตัวนั้นเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เสียงรถดังอัดคลิปอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของแอดมารีเนาะพี่น้องเนาะ แอดมารีมาแล้วเนาะจ้ะ แอดมารีเราว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เด่นเจ็ดกับแปดว่าซั่น มาดูสามตัวแอดมารี แปดห้าเจ็ด แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปดเนาะจ้ะ สองตัวแอดมารีอยู่ที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าเจ็ด และเก้าแปด มักกะจังจวดเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักอาจารย์ท่านใดจังจวดจาดอาจารย์ท่านนั้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งแนวทางพ่อใหญ่คำแสง แล้วบอกว่ามื้อนี้พ่อใหญ่คำแสงเราฟันลาวมาเนาะซั่น เอ่อ แล้วให้มาเนาะจ้า แล้วบอกว่า อ่า สามตัวถ้าสูตรไม่ผิด สองเจ็ดเก้า สองเก้าเจ็ด สองตัวคือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า จากแนวทางของพ่อใหญ่คำแสงพี่น้องจ๋า มักจวดนำเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะค่ะ บักหำน้อยให้มา เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ฟันแปด แปดสอง แปดห้า ว่าซั่น ชุดวินเพิ่นเข้าเด้อพี่น้อง หนึ่งสองห้าแปด ว่าซั่นพี่น้องจ๋า อ่ะ ห้าแปดแปดห้า จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ หรือว่าจะเอาไปใส่เลขวิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ คนค้นสูตรตำลาวเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าบ่เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาตามต่อจ้างวดนี้ เพิ่นให้มา สองหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สองเก้า แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สองศูนย์ สองแปด และแปดศูนย์ คนค้นสูตรเนาะพี่น้องเนาะ มากะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า ศูนย์แปดเจ็ดห้า สองตัวอยู่ที่ ศูนย์แปด เจ็ดห้า เก้าห้า และ เจ็ดสี่ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นจังจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะ จังพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วอาจารย์เสน่ห์แล้วหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เสน่ห์หลุดว่าซั่นพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า แปดสามสองห้าสี่หนึ่งเก้า อาจารย์เสน่ห์แล้วมาเข่า เข่าเน้นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้อง จวดจาดฟาดตุ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหลาเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยหลาให้มา เอื้อยหลาบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง เอื้อยหลาบอกว่ามื้อนี้รูดสองเนาะจ้ะ รูดสอง สี่เก้าหนึ่งสอง สองตัวที่สี่สอง เก้าสอง เก้าหนึ่งสองเนาะจ้ะ เน้นๆคือสี่เก้ากับหนึ่งสองเนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางของเอื้อยหลาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางเอื้อยหลาจังแคปหน้าจอจวดจ้าเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของ เอ่อ อาจารย์สมมอนชิโร่เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่น เด่นเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดข้างล่าง สี่เก้าข้างบน ห้าเจ็ด สี่เก้าห้าเจ็ด สามตัว ผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ เอ่อ สมมอนชิโร่พี่น้องจ๋า แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางตำเล่าแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดการ์ตูนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แอดการ์ตูนเราบอกว่ามื้อนี้ฟันสามกับหกเนาะจ้ะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง และหกสอง มากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า